สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกรกฎจะเป็นลัคนาจะเป็นราศีถ้าเป็นกรกฎก็ดูได้เลยนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤศจิกายนนะครับดาวที่สมผุดในกระดานนี้สมผุดในวันที่1พฤศจิกายนทีนี้ วันที่1พฤศจิกาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเขายังอยู่ที่สิงห์นะแต่ตอนนี้เห็นว่าพอวันที่2วันที่3เนี่ยเขาจะย้ายมากันและก็ย้ายมากันเลยก็ได้นะครับเอาเริ่มกันลัคนาราศีกรกฎ ดาวประจำตัวท่านคือดาวจันทร์แทนค่าด้วยเลข2อ้าวไม่มีไม่ได้เขียนไว้ทำไมถึงไม่เขียนล่ะเป็นถึงตนุรักษ์ฉันนะ จันทร์ เขาไม่เหมือนดาวอื่นดาวอื่นเนี่ย45วัน30วัน28วัน30วันนะฮะ พฤหัสปีหนึ่งราหูปีครึ่งเสาร์2ปีเห็นไหมแต่จันทร์เนี่ย ราศีละ2วันครึ่งโดยประมาณ นั่นเท่ากับว่าถ้าสมมตินะวันนี้จันทร์อยู่ที่นี่ <laughs> สมมติว่าวันนี้จันทร์อยู่ที่นี่ มะรืนนี้ก็อยู่สิงห์แล้วนะวันที่5ก็มาอยู่กันแล้วไปเรื่อยนะ2วันครึ่งไปเรื่อยนะฮะไม่เป็นไรครับดาวประจำตัวจรอยู่ตรงไหนไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ฉันดูอย่างอื่นก็ได้นี่เช่นเงินทองฉันล่ะ สำหรับลัคนาราศีกรกฎ ดาวการเงินคุณคือดาวอาทิตย์นะ อาทิตย์คุณไปไหนอาทิตย์คุณไปพันธุ นะครับเงินทองคุณไปไหนเงินทองคุณไปอยู่ที่พันธุนั่นหมายถึงว่า เงินคุณจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายเกี่ยวกับพันธุแล้วล่ะ นะครับใช้จ่ายในส่วนนี้ จ่ายดีก็ได้นะฮะเช่น จ่ายพันธุพันธุแปลว่าอะไรก่อนนะ พันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ พี่น้อง ครอบครัวถ้าเป็นหลักทรัพย์ก็บ้านที่ดินยานยนต์นี่คือพันธุก่อน เงินฉันไปอยู่พันธุฉันต้องเอาเงินไปใช้กับพันธุอ่ะ บางคนเอาเงินไปให้พ่อให้แม่ให้ญาติผู้ใหญ่ให้ครอบครัวให้พี่ให้น้อง ให้มีทั้งให้ดีให้ร้ายอ่ะให้ดีคือยังไงให้ร้ายก่อนให้ร้ายคือให้ไปเลยเช่นถ้าพันธุอย่างเงี้ย พันธุเป็นทรัพย์สินของพันธุนะถ้าเป็นทรัพย์สินนะถ้าพันธุเป็นทรัพย์สินเนี่ย บ้านที่ดินยานยนต์ อันนี้พันธุ เอาเงินไปลง มีเหตุต้องซ่อมบ้านมามีเหตุต้องซ่อมรถมามีเหตุกั้นรั้วถมที่อะไรอย่างนี้มาเอาเงินไปลงไง ถ้าลงแล้วได้ดี นะฮะเช่น เอาเงินไปสร้างบ้าน อันนี้ถือว่าดี ต่างกันนะ เอาเงินไปซ่อมบ้าน ถ้าไม่พังก็ไม่ต้องซ่อมไม่ซ่อมก็ไม่เสียตังค์นะก็อยู่อย่างนั้นได้แต่ถ้าเอาไปสร้างไปต่อเติมเนี่ยมันไม่ได้พังหรอก แต่ฉันอยากทำให้มันดีขึ้นฉันอยากใช้สอยอะไรให้มันมากขึ้นอันนั้นเรียกว่างอกเงยแล้วคือเอาเงินลงไป จ่ายเงินเหมือนกันแหละจะจ่ายซ่อมจะจ่ายสร้างมันก็จ่ายแหละแต่จ่ายแล้วจ่ายซ่อมคือทำให้เหมือนเดิมเอ้ยถ้าไม่พังฉันก็ไม่ต้องทำใช่ป่ะแต่สร้างเนี่ยทีนี้ เอาเงินไปลงได้มากขึ้นอ่ะฉันได้ผลประโยชน์มากขึ้นน่ะนั่นน่ะคือสิ่งดีงาม นะฮะไม่เหมือนกันนะเอาเงินไปลงกับเอาเงินไปสร้างกับไปซ่อมมันไม่เหมือนกันซ่อมรถก็เหมือนกัน แต่งรถไม่เหมือนกันแต่งรถคือมันใช้ได้อ่ะฉันอยากใช้ได้ดีกว่านี้ฉันอยากให้ถูกใจกว่านี้ฉันก็แต่งรถแต่ซ่อมรถ ถ้าแกไม่พังฉันไม่ต้องซ่อมใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยหรือเอาเงินไปใช้กับ ทางครอบครัวเงี้ย มีเหตุใช้ดีกับใช้ไม่ดีอ่ะใช้เหมือนกันจ่ายเอาเงินจ่ายลงไปอ่ะจ่ายเหมือนกันนะฮะจ่ายดีจ่ายร้ายอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันซึ่งตรงนี้นะครับ อยากให้ดูทักษะก่อน อาทิตย์เป็นอะไรมา อาทิตย์เป็นอะไรมาอาทิตย์เป็นสีอย่างที่บอกฮะจ่ายเพื่อสิ่งที่ดีงามกว่าอาทิตย์เป็นกาลีจ่ายเพื่อซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ย นะครับอาทิตย์การเงินคุณอยู่ในพันธุมีเหตุให้ใช้อะไรเกี่ยวพันธุ แต่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะอังคารอยู่ด้วยสิใครเหรออังคารอังคารใส่หมวก2ใบครับ ใบแรกมาจากพิจิกครับ ปุตตะ ใบที่2มาจากกรรมการงานเอาจากพิจิกก่อนเดี๋ยวเรามาคุยที่เมษ ตั้งไว้ก่อนเงินทองฉันอยู่ในพันธุมีเหตุต้องจ่ายเรื่องของพันธุแหละบางคนก็ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ใหม่ได้นะ ได้เลยนะ ทีนี้เพราะอะไรครับอังคารเนี่ยเขามาจากปุตตะปุตตะแปลว่าอะไรก่อนปุตตะแปลว่ายินดี <laughs> ยินดี ยินดียินดี ยินดีอะไรยินดีที่ยินดีเกี่ยวพันธุไง ยินดีอะไรกับครอบครัวไหมยินดีอะไรกับพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ไหมยินดีอะไรกับบ้านที่ดินยานยนต์ไหม เอาเงินมาลงเนี่ยแล้วได้ความยินดีคืนมาเนี่ยอันนี้คือทายดีก่อน อันนี้คือทายดีก่อนอันนี้ทายเกเรบ้าง <laughs> ทายเกเรบ้างนะฮะปุตตะมันแปลว่ายินดีแล้วปุตตะยังแปลว่าบุตรบริวารด้วย <laughs> บุตรบริวารด้วยบุตรบริวารเฮ้ยชักไม่ค่อยดีแล้วเอ๊ะ ไอเรื่องที่ต้องจ่ายเนี่ยเอ๊ะมันเรื่องของฉันหรือเรื่องของเธอกันแน่ล่ะ บุตรบริวารฮะลูกก็บุตรบริวารคือลูกน้องก็ได้หรือ คนที่อยู่ใต้อานัตคุณน่ะ หรือคนที่คนดูแลบริวารน่ะ พี่น้องก็เป็นบริวารได้นะถ้าเขามาพึ่งพาคุณน่ะ ไอเนี่ยพึ่งฉันเลยเนี่ยเป็นพี่จะเป็นพี่ก็ตามทีถ้าพึ่งฉันเลยก็ยังตีเป็นบริวารได้นะ พึ่งฉันนี่ฉันต้องคอยดูแลนี่ นะครับ ไอเรื่องที่ต้องเสียตังเกี่ยวพันธุเช่น เสียเงินหาห้องพักให้ลูกหาบ้านให้ลูกหาอพาร์ตเมนต์ให้ลูกได้ทั้งนั้นแหละเสียเงินซื้อรถดาวน์รถให้ลูกได้ทั้งนั้นแหละ ช่วยค่างวด ของบริวารฉันได้ทั้งนั้นแหละเห็นปะ ให้มันอยู่ในเงื่อนไขภพเรือนนี้เถอะให้มันอยู่ในงบ ในเงื่อนไขของภพเรือนเถอะมันจะดิ้นไปไหนก็ช่างให้มันอยู่ในภพเรือนอย่า แตกออกนอกภพนอกเรือนนะอันนั้นเรียกมั่ว <laughs> ให้มันอยู่ในกติกาเขาเขามีกรอบอยู่นี่ อย่านอกกรอบอยู่ในกรอบเนี้ยทายได้ทั้งนั้นแหละเห็นป่ะตีความออกแล้วมันเริ่มบานไปแล้วจะให้กรกฎทุกคนเหมือนกันไม่ได้หรอกแต่มันอยู่ในเงื่อนไขนี้แหละ แต่มันรายละเอียดมันจะแตกต่างกัน อังคารยังเป็นมาจากเมษเมษคือการงานการกระทำ มีงานหรือมีการกระทำก็ได้อ่ะทีนี้ปุตตะเนี่ยยังเป็นเรื่องของการลงทุนใหม่ๆด้วย ถ้าเอากัมมะมาตรงนี้ก็ต้องเป็นการลงทุนใหม่ๆสิมันต้องล้อกันอยู่ด้วยนะภพเรือนนะ อย่าให้มันกระโดดโลดโผนนะมันจะล้อกันอยู่นี่แหละ พอการงานมาปุตตะแปลว่าอะไรฮะปุตตะแปลว่าการลงทุนใหม่ๆก็ได้ครับ มีการลงทุนใหม่ๆเกี่ยวกับพันธุใช้เงินหน้าถ้าพูดถึงงานเอ๊ะซื้อรถใช้ในงานมานี่อาจจะซื้อรถใช้ในงานให้กับลูกให้กับลูกน้องก็ได้ ฉันเองก็ได้ฉันเองก็ได้ ให้ลูกก็ได้ให้ลูกน้องให้บริวารเนี่ยเอาไปใช้ในงานก็ได้ เช่าบ้านให้กับลูกน้องอยู่ในงานก็ได้ พันธุแปลว่าที่อยู่อาศัยด้วยไง เห็นไหมเริ่มแตกยังใช้รถก็ได้ใช้บ้านก็ได้ให้กับฉันอยู่เองฉันต้องมาอาจจะไปเช่าบ้านอยู่เพื่อให้ใกล้ที่ทำงานก็ได้สะดวกที่ทำงานก็ได้ลงทุนในเรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัยไง มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องไง จะตัวคุณก็ได้จะลูกคุณก็ได้จะลูกน้องบริวารคุณก็ได้ แสดงว่ามีเหตุให้เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์และ จะตัวคุณเองจะลูกน้องเองอะไรเอง ก็ได้แต่มีเรื่องงานเข้ามาแทรกแล้วเห็นไหมเริ่มกว้างไปแล้วแต่มันยังอยู่ในเรื่องของเขานะ มาดูดาวเงินเอ่ยอังคารเอ่ยแล้วไหนซิ มาดูเอาพุธก่อนเอาพุธก่อนเดี๋ยวศุกร์ทีหลังเอาพุธก่อน ดาวพุธเนี่ย มาจากเจ้าเรือนราศีกันนะครับ ราศีกันนี่เป็นสหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าติดต่อประสานงานก็ได้ นะ มีการติดต่อประสานงานอะไรในพันธุมีการติดต่อประสานงานให้กับบุตรให้กับลูกให้กับบริวาร หรือ ติดต่อเรื่องใหม่ๆนี่อย่างนี้ก็ได้เห็นไหมก็เรื่องอะไรก็เรื่องนี้แหละอาทิตย์อังคารในตุลนี่แหละ นะครับ พุธเนี่ยยังมาจากมิถุนด้วย ในส่วนนี้ถ้ายกจากมิถุนมามันเป็นเรื่องของความเสียหาย นะครับ เอ๊ะการติดต่อในครั้งนี้ มันมีเรื่องเสียหายซ่อนเร้นอยู่ด้วยนะระวังให้ดี ซึ่งตรงเนี้ย ระวังได้เป็นดาวจรไม่ว่ากันระวังได้นะครับทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ที่กัน อย่างที่บอกครับมีการติดต่ออะไรใหม่ๆมีการติดต่อให้บุตรมีการติดต่อให้บริวารมีการติดต่อเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะฮะและการลงทุนใหม่ๆ ตรงเนี้ยก็สลับกันอยู่ เห็นไหมมัน อังคารในบ้านศุกร์ ศุกร์ในบ้านพุธพุธบ้านอังคารคุณเห็น3องค์นี้เขาล้อกันอยู่ใช่ไหมแสดงว่า3เรื่องเนี้ย ที่กันที่ตุล สหัชชะ พันธุปุตตะ เป็นเรื่องเดียวกันอยู่ มันคือเรื่องเดียวกัน นะฮะมันเป็นเรื่องเดียวกันทีนี้เท่ากับว่ามีการติดต่ออะไรหรือจะบอกว่า ถ้าเรื่องความรักก็ยังได้เลยนะครับ ปุตตะนี่เป็นรักครั้งใหม่ด้วยนี่ เกิดมีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องในครั้งนี้ด้วยทายได้อย่างนั้น นะครับมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องครั้งนี้ด้วยนะแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มีเงินมาเกี่ยวข้องด้วยครับ จะดีจะร้าย อันนี้มีเงินมีทองมาเกี่ยวข้องด้วยเสียเงินแล้วถ้าสมมติว่าตรงนี้ให้ดูที่กาลกินีนะ ถ้ากาลีเสียเงินแล้วไม่เกิดประโยชน์เพราะว่า เหมือนกับว่าอย่างที่บอกอะ ถ้ารถไม่เสียบ้านไม่พัง ฉันก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าทำให้มันงอกเงยหรือดีขึ้นฉันจ่ายแล้วฉันได้มากขึ้นอันนั้นคือจ่ายแล้วดีเห็นไหม งานเนี้ย มีจ่ายละแต่จ่ายเพื่อดีงามหรือจ่ายเพื่อให้มันเหมือนเดิมก็แค่นั้นแหละครับ นะครับดาวศุกร์เนี่ยนอกจาก มาจากพันธุแล้วนะฮะมีการติดต่อพันธุแล้ว เขายังมาจากลาภะลาภผลด้วยนะ แสดงว่าการติดต่อในครั้งนี้ ติดต่อเพื่อให้เกิดลาภผล เหมือนกับซื้อรถมาใช้งานในงานฉันต้องไปติดต่อซื้อรถมาใช้ในงานจะใช้เองจะให้ลูกใช้จะให้ลูกน้องใช้ อันนี้ไม่น่าจะขับเล่นแล้ว หรือบางทีขับเล่นก็ได้แต่แกต้องมาวิ่งงานให้ฉันด้วย <laughs> คือไอ้ขับเล่นมันอาจจะขับคือเหมือนกับซื้อรถมาคันเนี่ยใช้วิ่งส่งของใช้อะไรด้วยและก็ใช้สันทนาการใช้ในชีวิตประจำวันด้วย คือ 2 in 1 อ่ะก็ได้เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้เยอะแยะไปซื้อรถมาคันหนึ่งใช้ในงานด้วยใช้ วิ่งไปไหนตรงไหนของส่วนตัวฉันด้วยธุระปะปังส่วนตัวด้วย แต่ครั้งนี้ จะต้องมีใช้รถใน รถต้องใช้ในงานหรือบ้านเพื่ออยู่อาศัยแต่ก็ใช้เป็นสถานที่ประกอบการด้วยนะเนี่ย 2 in 1 อ่ะงานเนี้ยเป็นอย่างนี้แหละสำหรับดาวศุกร์ทีนี้ เสาร์ล่ะราหูเพิ่งย้ายเลยฉายซะหน่อยราหูเป็นใครก่อน สำหรับลัคนาราศีกรกฎราหูเขาคือเจ้าเรือนมรณะ มรณะสุภะ พอมรณะสุภะเนี่ยนะครับมรณะแปลว่าจากไป ของเก่าๆมรดกอะของเก่าๆมรดกอะนะครับ พอมรณะเข้ามาสุภะสุภะมันคันลองชีวิตการดำเนินชีวิตฉันมีเรื่องเก่าๆมีเรื่องมรดกเข้ามาบางคน ก็ได้มรดกชัดเจนได้มรดกไม่ต้องแปล นะครับ บางคนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะเข้ามาในชีวิตนี่มรณะความเจ็บป่วยนี่ เกิดเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา หรือไอ้ที่ว่า ติดต่อเรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องรถ มันไม่ใช่ของใหม่ซะแล้วแฮะ นะ มันเป็นของมือสองได้นะมรณะอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นการติดต่อเพื่อเอาของมือสองของที่เขาใช้แล้วแล้วฉันเอามาพัฒนาต่อ อันนี้ถ่ายได้ อันนี้ถ่ายได้ นะครับอันนี้ถ่ายได้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ที่มราหูมาอยู่เงี้ยทำให้ 3-4 องค์เนี้ยเป็นไอ้เรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นของเช่นบ้านเก่าไม่ใช่บ้านใหม่หรอกบ้านเก่าแล้วฉันเข้าไปอยู่ หรือจะบอกว่า รถมือสองก็ได้ครับ รถมือสองก็ได้ไอ้ส่วนที่ดินมันเก่าอยู่แล้วนะไม่มีหรอกที่ดินใหม่ <laughs> มันเคยมีเจ้าของมาก่อนนั่นแหละ <laughs> นะบ้านมันเป็นของใหม่ได้รถเป็นของใหม่ได้แต่เหตุเนี้ย เป็นเหตุที่ จะได้ของมือสองเข้ามาในชีวิตก็ได้ครับ นะฮะ เฮ้ยมือสองทั้งหมดเลยเหรอไม่ครับ แต่โอกาสสูงมาก เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีตรงนี้ครับมันมีที่พิจิกเนี่ยปุตตะแปลว่า ความยินดีใหม่ๆ อาจจะเป็นของใหม่ได้ แต่ โอกาสคือถ้าถามว่าใหม่กับเก่าผมให้กำลังตรงไหนผมให้กำลังตรงเก่า ผมให้ 70% 30% อ่ะผมให้เป็นของใหม่เพราะว่ามันติดตรงสุข ปุตตะนี่แหละผมติดตรงปุตตะนี่แหละ นะปุตตะเนี่ยจะชี้ว่าของใหม่ๆแต่ราหูเป็นของเก่าเอาใครดี ผมบอกให้นะ ต้องดูดาวเดิมแหละ <laughs> ตัดสินที่โน่นถ้าตัดสินในคือถ้าเอาดาวจรมาตัดสินนะ ผมให้ตรงนี้70ผมให้ปุตตะเนี่ย 30% แค่นั้นแหละ แต่ 30% ของคือฝนตก 30% มันตกได้อะคุณไปยืนในที่30นี่70คุณไม่มายืนอ่ะก็ได้ มันต้องดูดาวเดิมแล้ว ว่าเดิม เป็นคนชี้ไงดาวเดิมช่วยชี้หน่อยแล้วกัน ว่าจะของใหม่ของเก่าดีน่าจะอย่างนั้นแต่ทีนี้ไม่เห็นนะเนาะไม่เห็นก็เอาอย่างนี้แหละ นะมีโอกาสเก่า70ใหม่30เชื่อผมเถอะเพราะว่าดาวราหูเขาอะ ในส่วนเนี้ย คือดาวพุธเนี่ย เขาเป็นประ ประไม่มีพลังแต่ราหูถึงไม่เป็นเกษตรแต่ฉันเป็นดาวเปล่าๆอ่ะ เหมือนกับคนทั่วๆไปอ่ะฉันก็แข็งแรงอย่างคนทั่วๆไปแต่เธอป่วยเธอเป็นนิด <laughs> ดาวศุกร์ เธอกำลังน้อยกว่าฉันผมถึงบอกไงผมก็ให้ ความเรื่องของใหม่ก็เลยตีเป็น 30% อ่ะนะฮะถ้าสมมุติว่าแข็งแรงเท่ากันก็ 50-50 ใครแข็งแรงกว่าคนนั้นก็มีกำลังเยอะกว่าก็ราหู70อันนี้เป็นนิด ก็เอาไป30ก็เนี่ยแหละ ชี้อย่างนี้ก็ได้ นะครับอ่ะเรามาดูราหูเสร็จแล้ว ไหนอ่ะพระฤหัสนะพระฤหัสอยู่เมษพระฤหัสเขาพบการงานสุภะ ไอการที่ว่าคุณจะไปซื้อไปนู่นไปนี่ในครั้งนี้มันเหมือนกับ มีเรื่องต่างถิ่นแดนไกลมาเอี่ยวอ่ะในงานที่คุณจะทำอ่ะมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาสัมพันธ์เพราะต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาสัมพันธ์เนี่ย ก็เลย ต้องไปเช่าบ้านใกล้ๆมาเหมือนกับ มีเรื่องทางไกลเรื่องงานกับทางไกลบวกกันอ่ะ หรือต่างถิ่นแดนไกลบวกงานก็ได้ ทำให้ต้องไปเช่าบ้านให้มันใกล้ซื้อรถให้มันแบบก็จากว่ากระฉับกระเฉงขึ้นใช้ในงานอ่ะใช้ไปทำงานอย่างเงี้ยใช้ไกลเหลือเกินซื้อรถสักคันดีกว่าก็ได้ขับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือ งานจากต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาแล้วต้องใช้รถในการทำงานหรือต้อง ไปทำงานที่ไกลๆอ่ะไปทำงานต่างจังหวัดเงี้ยอยู่ๆต้องมีเรื่องของต่างจังหวัดเข้ามาในเรื่องของเนื้องานเนี้ยฉันต้องขับรถไปบ่อยๆก็เลยอาจจะต้องมีการมองหารถอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ สะดวกสัมพันธ์หรือบางคน รับของจากทางไกลเพื่อมาจ่ายแจกจ่ายก็คือเขาทำงานขนส่งอ่ะงานเนี้ยออกรถเพื่อใช้ขนส่งก็ได้นะครับ นะฮะเพราะว่ามีทางไกลมารับสินค้าจากทางไกลเพื่อมาแจกจ่าย เนี่ยตรงเนี้ย เป็นได้นะครับนะทำงานเกี่ยวกับออกรถกระบะมาใส่ตู้ทึบสักหน่อยนึงเพื่อขนของไปแจกจ่ายที่นี่คือเหมือนกับ บริษัทขนส่งอ่ะ บริษัทขนส่งอ่ะไปทำอย่างนั้นอ่ะเหตุเนี้ยออกรถเพื่อทำอย่างนั้นได้นะคุณออกเองออกให้บุตรออกให้หลานให้ลูกน้องไปทำได้นะนี่คือพระรหัสครับ ส่วนเสาล่ะเสาคือ สำหรับลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเรื่องคู่ครองเนี่ยปิดท้ายกันเรื่องคู่ครองกันจะๆหน่อยคู่ครองคือดาวเสาร์ครับ เสาอยู่ในมรณะ ทายก่อน คุณกับคู่ครองมีเหตุให้ห่างกัน เช่นฉันอยู่กรุงเทพเธอไปได้ตำแหน่ง ทางไกลเธออาจจะต้องไปอยู่ทางไกล5 วัน 2 วันมาอยู่กับฉัน ทายได้หรือ คู่ครองเดินทางบ่อยเหลือเกินคืออยู่กับฉันนี่แหละ มีงานที่ต้องไปสัมพันธ์กับทางไกลเดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวเดินคือไม่ได้อยู่ประจำไม่ได้ไปประจำอย่างนั้นนะ ไปบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวไปทางไกลไปค้างอ้างแรมสักคืนอะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาอะไรเงี้ยหรือมีเหตุคู่ครองต้องวิ่งไปไกลแล้วกลับมาไปไกลกลับมา อันนี้ก็ได้ รายหนัก รายหนัก อาจมีเลิกลาแต่ ให้คำทำนายนี้ท้ายตารางสุดไปเลย ท้ายตารางสุดคือเหมือนกับสุดโต่งก็ได้อะแต่ทายได้นะแต่ช่างมันเถอะก็ทายสุดโต่งอะแต่ไม่ค่อยเกิดหรอก นะฮะ หรือคู่ครองเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้จะเข้าเขาสักกว่า นะแต่ว่าก็อยู่ท้ายๆเหมือนกันอยู่ท้ายๆคือเจ็บป่วยอาจจะเป็น9เลิกลาอาจจะเป็น10อะไรเงี้ยแต่ต้นตารางเนี่ย อาจจะเรื่องของมีเหตุเขาเดินทางไกลมีเหตุเขาไปกินตำแหน่งทางไกลอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหตุที่วิจารณ์ก่อนคุยกันก่อนอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ นะครับ หรือในส่วนดีแบบว่าดีเลยคู่ครอง ไปยุ่งกับมรดกคู่ครองฉันมีมรดก หรือคู่ครองฉันไปยุ่งกับมรดก นี่คือส่วนดีครับ นี่คือส่วนดีของดาวเสาร์นะฮะส่วนเกเรก็คือคู่ครองป่วยจากต้องจากกับคู่ครองอะไรเงี้ยอันนั้นคือส่วนเสีย นะครับนั่นคือส่วนเสีย น่าจะได้แล้วล่ะนะฮะสำหรับลัคนาราศีกรกฎสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ นะฮะครบแล้วอีกนิดนึง ลืม พระรหัสเนี่ยเขานอกจากมาจากมีนแล้วเขายังมาจากธนูด้วยธนูนี้เป็นอาริไปพบการงาน ก็ต้องบอกว่า อาจจะมีงานจากต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาอย่างที่เราคุยกันทีแรกอ่ะ ให้บวกคำว่าปัญหาไปด้วยนะให้บวกอุปสรรคไปด้วยนะ เฮ้ยไม่ราบรื่นเหรอทายได้อย่างนั้น มีอุปสรรคทายได้อย่างนั้นหรืองานทางไกลที่เข้ามาในครั้งเนี้ย มันจะต้องพ่วงภาระหนี้สินมาเพิ่มให้กับฉันทายได้อย่างนั้น เพิ่มเรียกว่าไอ้ภาระหนี้สินที่ยังเกิดขึ้นในครั้งนี้ งานเป็นปฐมเหตุไปพามา ทายได้อย่างนั้นครับ โอเคน่าจะครบแล้วล่ะ สวัสดีครับผม